โอเคก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่อง โมโนโลเก43เช่นเคยนะคะฟู ขอเหอะตัว sugar apple ขอได้ไหม sugar apple เฮ้ย dragon fruit โอ้ย ไม่ขายอะ dragon fruit มา dragon fruit เอาไปปลูกตรงไหนดี ปลูกตรงข้างๆ Amber Lily ดีกว่า แม่งโตหมดแล้ว <laughs> Amber Lily โตมาแล้วอะไรโตมาแล้วทุกคน ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ โตแม่งโตมาแล้ว ตีตีตีตาตีตา โอเคครับ นี่ผมจะให้เห็นต้น beanstalk ต้นใหม่ที่เพิ่งปลูกไปนะครับ นี่นี่นี่ ก็ข้างบนก็ติดฟอกกี้ก่อนเลยครับ แล้วต้น beanstalk อีกต้นหนึ่งนะครับ 3 ต้นอะต้น beanstalk มี 3 ต้น ไหนวะ ไหนวะ นี่ไงต้น beanstalk อีกต้น ตัวมันอยู่ข้างล่าง ต้นมันอยู่ข้างบน มีคนกดไลค์ 21 ไอคลิปนั้นอะที่ผมบอกว่าให้ดูน้ำผึ้งผมอะมันมีคนมาล้อว่าผมกระโปง ผมก็เลยบอกว่ามึงกระโปงมากกว่ามั้ง มึงดูไลค์กูดิ กูมีไลค์ตั้ง 21 ให้ไอคนนั้นดูนะ ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะหมายถึงไอคนนั้นอะ ในที่ที่มันไม่มีผู้ติดตามแล้วมีคลิปวิดีโอแค่หนึ่งรายการเองกระปุกว่ะ แค่นั้นอะ ไอคนที่มันด่าผมอะผมบอกแล้ว ใครด่าผมก่อน ผมด่าคืนนะครับ ทุกคน ผมด่าแบบรุนแรงเลยนะครับ นี่นี่นี่ผมมีสัตว์ตัวใหม่มาแล้ว ชื่อกอบกิปปี้ เป็นคุกกี้โอโว เป็นนกฮูกที่แบบ ติดไอ้นี่ ผมมี2ตัว อีกตัวนึงผมเก็บใส่ไว้ในกระเป๋า คนนั้นติดดิโก้มานี่ดิ โอ้มันไม่มา คนนั้นติดดิโก้อะ มานี่ดิ ดิโก้ มันนั่นมันโพลิเนต นี่ไงดิโก้เฮเวฟอกกิ้งนี่นี่นี่ดิโก้ดิโก้ โอ้เรืองแสงด้วย แล้วมันก็ต้องเรืองแสงไปปกติแล้ว นี่นี่นี่ นี่เป็นอัปเดตใหม่ที่ต้องให้แอดมินทำ นี่ นี่นี่นะ มีแถม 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 มีแถมอยู่ตรงไหน มีแถนนี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้เก็บมาเก็บมาเก็บมา นี่ อันนี้เป็นสถานะเก่าแล้ว ตอนอัปเดตต้องให้แอดมินช่วยทำ แล้วอันนี้ต้องเป็นตอนอัปเดตเหมือนกันให้แอดมินช่วยทำนะครับ มันติดสถานะ MOLTEN อะไม่รู้เหมือนกันชื่ออะไร ลองเอาไปขายดู ทั้งสองเนี่ย 100,000 บาทนะดิโก้ โอเค โคตรกาก ไออัปเดตใหม่ผมมีอยู่สองต้นนะ ที่ผมพูดไม่ใช่สามต้นสี่ต้น เออสี่ต้นสี่ต้น นี่ อันนี้คือต้นแรก ชื่อว่าต้นอะไรนะ ต้นเบนบู แล้วต้นที่สองชื่อว่าต้นอะไร เวิลคอน โอ้ มังกรมืดมาแล้วตอนมืดมาแล้วตอนมืดมาแล้ว ตอนมืดมาแล้ว Sugar apple apple ลิลลี่บิสแตกโกโก้พีเตอร์ พีเตอร์ ปีเตอร์นั่นมันในนี่แล้ว แมลงสาบปีเตอร์อะ โอเค ลองเอาอีกรอบ ตลกดี ตลกอะไร ไม่ตลก หนึ่งสองขึ้นมาถึงแปด เหลือ 11 โอเคได้โรส ช่างมันเถอะ ผมมีต้นทานตะวันละ ยังไม่ได้ปลูก บาย รอ ว้าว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 โอ้ ปีนป่ายเป็นหมาเลยเนาะ นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ โอเค ผลกาก กำลังถูกปลูก ตัวติดช็อกดิสโก้ ได้เท่าไหร่ เห็นตัวอะไรบินอยู่ด้วย 2 ล้านโอเค ขอดูดิใครเป็น MVP MVP ฟ้าโอ้โห โอ้ยลำดับที่สามลำดับที่สามโอ้ยโอ้ยโย ลำดับที่สามเป็นลำดับที่ อยากได้ต้นมังคุดว่ะ 4.5% อยากได้ต้นมังคุดว่ะ อยากได้ต้นมังคุดว่ะ เอออยากได้ต้นมังคุดอยากได้ต้นมังคุด เขียว ตับตับตับปีตับตับ มาดิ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  มูนเมลอน เอ้ยอันนี้ฟาร์มคนอื่นไม่ใช่ฟาร์มเรา เฮ้ย แม่อะไร
เอาหมามันไล่กัน
ไอ้หมี
ไอ้ฟ้าระวังแมวในบ้านนะ
ทำไมอ่ะ มันจะทำอะไรอ่ะ
เปล่า
ไอ้หมี เฮ้ยไอ้หมี อย่าทะเลาะกันนะเว้ย ไอ้หมาสามตัวไอ้ด่างไอ้หมีไอ้แบ็ค อะไรยาย
อย่าเกิดมันตอบว่ามึงจะเรียกกูทำไมแล้วจะไอ้หมีมันมาถามว่า มึงจะเรียกกูทำไมไอ้ฟ้าแล้วมึงจะตอบน้องหนูจะตอบมันว่าอะไรอ่ะ
หนูจะตอบว่า มึงทำอะไรไอ้ด่าง
โอ้ไอ้ด่างมาใคร
นู่นเนี่ยไอ้ตัวขาวดำน่ะ
ลูกแล้วหมาใคร
จะไปรู้ไหมล่ะ หมาปู หมา เดี๋ยวทุกคนผมไปเคลียร์ก่อนเฮ้ยไอ้ด่าง ไอ้ด่างก็ดื้อ ไอ้ด่างมาทุกวันเลยไอ้ด่าง มาทำไมไม่รู้มาหาเพื่อนด้วย มันก็ชอบเล่นกันแล้วเดี๋ยวก็กัดกัน ไอ้เนี่ย โอ้ เล่นกันไปอย่า แล้วมือไปเดินสำรวจไอ้แบ็คแม่งก็มา อะไรวะ สีสอง ไอ้ด่างระวังมีงู โอ้โหแล้วชีช็อปมีสแต็กรีเซ็ตพอดีเลย โอ้ sugar apple ไม่ขายอ่ะ ทำไมอ่ะ ดูใหม่ดิ เออ ไม่ขาย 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 ไม่มีอะไรขายเลย แค่มาอัปเดตให้ดูมีสแต็กอะไรแบบนี้เฉยๆนะครับบาย วู้